คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยเลือกสี ที โอ เอ ทน คุ้มค่าระยะยาว
วัดวัดนี้เจอด้วยการนั่งสมาธินะฮะงูเนี่ยคุณจับเขายังไงก็ได้ อันนี้เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะฮะ งูพวกนี้เหมือนพรเหมือนสิ่งที่เราปรารถนา ส่วนตัวเองครับเชื่อที่ประเทศพม่าครั้งหนึ่งก่อนที่ตัวเองจะเป็นดาราก่อนที่ตัวเองจะเป็นพิธีกรเคยมีคนบอกว่าให้ไปวัดงูที่พม่าแม้ตอนนี้เรายังจะเดินทางกันไม่ได้นะฮะวันนี้มดดำขออาสาเป็นตัวแทนไปกับคุณกิ่งไปที่เมืองมันดาเลย์ประเทศพม่าเราไปพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เรามาถึงมันดาเลกันแล้วจากดอนเมืองมาสู่มันดาเลนะฮะท่านผู้ชมครับก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเมื่อมาถึงมันดาเลแล้วจุดแรกที่เราควรจะมากันเลยพระมหาไมมุนีครับพระมหาไมมุนีเขาเชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศพม่าพระพุทธรูปที่ทุกวันนี้เรายังเชื่อว่ามีลมหายใจของพระพุทธเจ้าอยู่คือ พระมหาไมมุนีซึ่งอยู่ที่ประเทศพม่าแห่งนี้อยู่ที่เมืองมันดาเลแห่งนี้ครับเราจะขอเริ่มต้นจากไหว้พระมหาไมมุนีก่อนแล้วกันทุกเช้าตอนตีสี่เนี่ยเขาก็เชื่อว่าเนื่องจากพระมหาไมมุนีเนี่ยมีลมหายใจของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกับเป็นพระพุทธรูปเป็นพระพุทธเจ้าที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็จะมีพิธีส่งพระพักตร์ของพระองค์ล้างพระพักตร์ของพระองค์ทุกวันทุกเช้าก็จะมีพิธีตอนตีสี่ทุกวันและการเดินทางครั้งนี้ครับขอขอบพระคุณครับสายการบินแอร์เอเชียครับบินคุ้มคุณภาพครบบินจากดอนเมืองมามันดาเลมีทุกวันวันละหนึ่ง flight นะฮะอ่ะท่านเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ ณจุดตรงนี้ด้านหลังมดดำถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เขาบอกประเทศพม่าเนี่ยจะมีห้าเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์กับพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่สององค์องค์นี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่คนพม่าเขาบอกว่าในชีวิตก่อนเสียชีวิตหรือก่อนที่เราจะตายเนี่ยจะต้องมีโอกาสมากราบมาไหว้มาขอพรท่านทั้งหมดตรงนั้นเป็นทองคำเป็นอะไรทั้งหมดเลยนะฮะ พระมหาไมมุนีองค์นี้ครับเขาเชื่อกันว่าพระพุทธเจ้าเคยประทานลมหายใจให้กับพระพุทธรูปองค์นี้แล้วพระมหาไมมุนีองค์นี้ที่จริงแล้วอยู่เมืองยะไข่ฮะตามคำบอกเล่าเขาบอกว่าครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาที่เมืองยะไข่กษัตริย์ของเมืองยะไข่ก็เกิดปลาบปลื้มมากอยากจะสร้างพระพุทธรูปเอาไว้สักองค์หนึ่ง ท่านก็เลยรวบรวมทองคำรวบรวมสิ่งที่จะทำการหล่อพระจนได้เป็นพระองค์นี้พระมหาไมมุนีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวที่พระพุทธเจ้าประทานลมหายใจให้เพราะฉะนั้นถ้าใครมาถึงมันดาเลย์แล้วเท่ากับคุณได้มากราบมาไหว้พระพุทธเจ้าที่ยังมีลมหายใจอยู่เพราะเขาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้ยังมีลมหายใจของพระพุทธเจ้าอยู่ฮะ จริงๆแล้วชาวเมียนมาเนี่ยเขาเชื่อกันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคุณได้มากราบพระมหาไมมุนีเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่มีอยู่ในประเทศพม่าเนี่ยชีวิตของคุณจะสมบูรณ์แบบชีวิตของคุณจะเต็มทุกอย่างพรอะไรที่คุณคิดเอาไว้เนี่ยจะสำเร็จจริงๆเอาละไหนๆมาถึงที่นี่แล้วมีอยู่วัดหนึ่งมาดามทำให้มาดามคิดถึงตอนที่มาดามมามันดาเลย์เมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วฮะวัดวัดนี้ เขาเชื่อเรื่อง พญานาคครับ เป็นจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตมาดามเลยแหละวัดนี้ มาดามเรียกเองนะฮะชื่อว่าวัดงูฮะวัดงูเป็นยังไงอ่ะเราไปกันเลยฮะ ท่านผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อฮะมดดำย้อนกลับไปเกือบยี่สิบปีอะ สมัยก่อนจำได้เลยว่ามาประเทศพม่ามาเมืองนี้เป็นเมืองแรกเลยจริงๆเมื่อก่อนตรงนี้เป็นป่าหมดเลยฮะ เป็นป่าหมดเลย ยังไม่เจริญอย่างเงี้ย ผ่านไปมันดาเลย์ผ่านไปในปีนี้โอ้โหเจริญมากเลยฮะครั้งแรกที่มาบอกว่าขอพรทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นในชีวิตจำได้เลยว่าตอนนั้นน่ะขอแค่ว่าให้ตัวเองมีชื่อเสียงเนาะตอนนั้นไม่คิดอะไรเลย แล้วคุณจะเชื่อป่ะกลับไปไม่ถึง สองสาม เดือน วูดดี้ก็เลยเอามาดามไปเล่นไฮโซบ้านนอกจำได้ว่าเมื่อประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วก็บอกวูดดี้ เรากลับมาที่นี่กันอีกครั้งนึงเถอะเพราะเป็นจุดที่ทำให้แบบว่าชีวิตมดดำเปลี่ยนจริงๆอีกหนึ่งคนครับที่มีประสบการณ์จากวัดนี้แน่นอนวันนี้มดดำนะครับคุณกิ่งสวัสดีฮะ
พี่มดสวัสดีค่ะ
ได้ข่าวมาอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ค่ะ
กิ่งมาขออะไรเขา
ขอเรื่องโชคลาภอะไรอย่างนี้ก็เลยลองมาดู
กิ่งวันนี้เราจะสลับกันเพราะกิ่งบอกชีวิตกิ่งเปลี่ยนเพราะเจดีหยก
ค่ะ
พี่ไม่เคยไปเจดีหยกของกิ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่พี่บอกว่าชีวิตพี่เปลี่ยนส่วนหนึ่งมาจากวัดนี้
ค่ะ
กิ่งก็บอกว่าโอเคละ
งั้นจะลอง
ช ชีวิตกิ่งบอกว่านี่เพชรอันนี้เพชรอันนี้ของกิ่งเนี่ย
มา ค่ะ
เป็นพระธาตุเสด็จ
ใช่ค่ะ
เป็นพญานาคมาให้
ซึ่งเกี่ยวพันกับพญานาค
กิ่งไม่เคยมา
ไม่เคยค่ะพี่มด
เดี๋ยววันนี้กิ่งจะต้องรอเมื่อวานกิ่งมาถึงก่อนพี่วันหนึ่งสิ่งที่กิ่ง
มานั่งรอเลยค่ะพี่มด
สิ่งที่กิ่งสัมผัสได้คืออะไร
แล้วอธิษฐาน คือเข้ามาทีแรกเรารู้สึกเลยนะว่าเฮ้ยคือกิ่งอ่ะด้วยความที่กิ่งเกี่ยวพันกับพญานาคศรัทธาอยู่แล้วพอเราเข้ามาเรารู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยมันคุ้นเคยมันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองขอดู
กิ่งรู้ไหมฮะ
ว่าได้ไหม
วัดวัดเนี้ยเมื่อก่อนเป็นป่าใหญ่เลย
อ๋อ
เป็นป่าไม่มีชาวบ้านอยู่กันเลย
ค่ะ
ประวัติจริงๆมดดำใช้เวลาศึกษามาพอสมควรนะฮะ จนวันหนึ่งมีพระสงฆ์รูปหนึ่ง
ค่ะ
พระสงฆ์องค์นี้ก็เป็นพระสงฆ์สายปฏิบัติเราจะรู้ว่าพระพม่าเนี่ยเป็นสายปฏิบัติจริง
ค่ะใช่
ฝัน ฝันว่ามีงูใหญ่อ่ะ
อืม ค่ะ
บอกให้มาหาพระพุทธรูป
อ๋อ
เขาฝันอย่างเงี้ยติดต่อกันหลายต่อหลายปี
ค่ะ
จนในที่สุดพระธุดงค์องค์เนี้ยก็ฝันอีก
อืม
ฝันเห็นว่าป่าเนี้ยมีงูใหญ่สามตัวเฝ้าอยู่ กิ่งจะเชื่อไหมฮะ พระเหล่านั้นใช้เวลาหาจุดตรงนี้เพราะเมื่อก่อนเป็นป่าทึบ ปกคลุมหมดเลย
ค่ะ
ปกคลุมหมดเลยปรากฏว่านั่งสมาธิ
ค่ะ
วัดวัดนี้เจอด้วยการนั่งสมาธินะฮะ ใช้ญาณหา
สุดยอดเลย
จนรู้ว่าโอเคมีพระพุทธรูป
ค่ะ
พระพุทธรูปแล้วก็งูหรือเป็นพญานาคหรือเป็นงูใหญ่สามตัวเฝ้าพระพุทธรูปนี้อยู่
โอ้
เอาเฉพาะตัวมาดำนะฮะ ยี่สิบสามสิบปีเราจะเห็นว่างูเนี่ยผ่านไปหลายรุ่น
ค่ะ
ถ้างูตัวหนึ่งตาย อีกตัวหนึ่งก็จะเข้ามาทันที
เข้ามา
ภายในเช้าอีกวันหนึ่งเลยและที่สำคัญปกติงูมันจะกินเขียดกินกบ
ใช่ใช่ใช่
แปลก งูไม่กินเนื้อสัตว์ งูที่มาเฝ้าพระพุทธรูปองค์นี้ไม่กินเนื้อสัตว์เมื่อวานนี้กิ่งมาอยู่ตรงนี้อยู่ต่อหน้าพญางูรู้สึกไงบ้าง
โอ้โหพี่มดเรารู้สึกเลยว่าแบบพลังสูงมากตรงเนี้ยคือปกติงูจะน่ากลัวนะพี่มด
แต่นี่ไม่
ไม่เลยเมื่อกี้กิ่งไปลูบจับได้ด้วย
กิ่งรู้ไหม เมื่อยี่เมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีฉันเอางูขึ้นมาฉันขอให้ฉันเป็นคนดังขอให้ฉันแบบว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงขอให้เมื่อก่อนกระเทยเด็กอะเมื่อก่อนเป็นกระเทยเด็กอะต้องคิดถึงอย่างนั้น ขอให้ฉันมีชื่อเสียงขอให้ฉันมีอะไร
ค่ะ
แล้วก็เอางูคล้องคอ
อืม
กลับไปชีวิตมาดามเปลี่ยน
วัดพญางูหรือวัดมุยพญาอยู่มันทะเลประเทศพม่าความอัศจรรย์ที่คาดไม่ถึงของที่นี่มีตำนานเล่ากันว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่งได้ฝันถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่มีเจดีย์ซ่อนอยู่ในป่าและมีงูใหญ่มาคอยเฝ้าปกปักรักษาซึ่งพระรูปนั้นได้ฝันถึงเรื่องราวนี้ยาวนานต่อเนื่องมาเป็นปีจนกระทั่งได้พบกับพระธุดงค์อีกรูปหนึ่งซึ่งท่านก็ได้มีความฝันแบบนี้เหมือนกันพอต่างคนต่างเล่าความฝันให้กันฟังก็เกิดความอัศจรรย์ใจว่าความฝันนั้นตรงกันจากนั้นจึงได้ร่วมกันออกเดินทางตามหาสถานที่แห่งนั้นด้วยกันจนกระทั่งมาพบกับเจดีย์ที่รกร้างถูกต้นไม้ใบหญ้าปกคลุมซ่อนตัวเอาไว้ ซึ่งภายในนั้นพบพระพุทธรูปและมีงูใหญ่เฝ้าอยู่ด้วยกันถึงสามตัวจึงได้ทำการบูรณะฟื้นฟูวัดแห่งนี้ขึ้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
เมื่อก่อนมดดำมาเชื่อไหมกิ่ง
ค่ะ
ไม่มีความเจริญอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอคะพี่มด
เมื่อก่อนมามากับวูดดี้ก็ยังไม่ได้อย่างนี้ตอนนั้นมดดำได้มีโอกาสเอางูเหล่านี้
อ๋อ
นะฮะเขาจะเป็นงูคุณเห็นไหมฮะ
เชื่องมาก
คุณไม่ต้องกลัวเขาจับเขาได้
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเอางูมาคล้องคอได้อะ คุณเห็นไหมจะมีหยกมีอัญมณีอันนี้เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะฮะ
ค่ะ อื
เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่มากๆเลย
ม ค่ะ
แล้วก็วัดวัดนี้ถูกหาเจอด้วยการนั่งสมาธิหาคุณต้องยอมรับก่อนสมัยก่อน ไม่มีโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
สมัยก่อนไม่มีอะไรเลยสมัยก่อนประเทศพม่าปิดนะฮะ
อืม
สมัยมดดำมาเนี่ยโอ้โหกว่าจะเข้าประเทศพม่าได้ต้องยื่นวีซ่าเป็นเดือนๆ
โห
เขาไม่ได้ต้องการให้ใครเขารู้มาถึงปุ๊บอันนี้มดดำไม่รู้ว่าเป็นงูตัวตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
คืองูเนี่ยคุณจับเขายังไงก็ได้
ค่ะ
คุณจับเขายังไงก็ได้แล้วจุดที่งูจะเฝ้า จุดที่งูจะเฝ้าก็จะเป็นงูสามตัวเนี้ยเมื่อพระนั่งสมาธิว่าพญางูหรืองูยักษ์สามองค์อ่ะเฝ้าพระพุทธรูปอยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าก็หาเข้ามาเจอในป่าเนี่ยแหละ
อืม
หาเข้ามาเจอในป่าเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ เจอเป็นงูทั้งสามเนี่ยเฝ้า
อืม
เมื่อมีงูตัวใดตัวหนึ่งตาย งูเขาก็มีวาระของเขามีงูตัวเนยตัวหนึ่งตายก็จะมีงูตัวใหม่เข้ามาทันที
ตัวใหม่เข้ามา
และในทุกๆวันเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาจะมีการอาบน้ำให้งูซึ่งงูทั้งสามตัวนี้จะไม่กินเนื้อสัตว์เจ้าหน้าที่จะทำการป้อนไข่ให้กินวันละสามฟองแล้วก็นำกลับไปไว้ที่องค์พระพุทธรูปนามว่าหลวงพ่อลาภมุนีซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องการขอโชคลาภว่ากันว่างูที่เลื้อยเข้ามาเฝ้าองค์พระนั้นไม่เคยทำร้ายใคร และถ้างูตัวใดตัวหนึ่งตายไปก็จะมีงูตัวใหม่เลื้อยเข้ามาเฝ้าองค์พระนี้แทนเสมอติดต่อกันมาหลายรุ่นแล้ว
อันนี้ก็คือวิธีการอธิษฐานก็คือข้อเชื่อว่าให้เราเนี่ยมองหน้าพระแล้วเอาเนี่ยหมายหมายถึงโชคถึงลาภให้คิดถึงสิ่งที่เราอยากจะได้ท่านก็จะแบบว่าประทานพรให้กับเรา กิ่งก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถึงตรงนี้แล้วกิ่งเชื่อเรื่องกระเป๋า
ค่ะ เชื่อค่ะ
ก็คือเหมือนกับให้ท่านได้ประทานพรให้กับกิ่งด้วยนะอ่ะเก็บของกิ่งได้ละวันนี้นะฮะการที่เมื่อกี้เวลาจะอธิษฐานอันนี้เป็นความเชื่อตอนนั้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วของมดดำคือเขาก็จะให้เอางู
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับพรงูพวกนี้เหมือนพรเหมือนสิ่งที่เราปรารถนาให้เอามาใส่คอ
ของ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วให้เราอธิษฐานเอาไว้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เป็นจุดแรกที่มดดำเชื่อเหลือเกินแล้ววันนี้เราได้มีโอกาสมาใส่พระไตรจีวรท่านแล้วด้วยเนาะ
ค่ะ อื มค่ะ
ไม่ได้ทำอย่างนี้มานานมากแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกพญานาค
ခေါ်ဆိုနိုင်ပါစေအမေနဂါးမယ်တော်ကြီးပါဖေဟာ။
สนับสนุนโดยเลือกสี ที โอ เอ ทน คุ้มค่าระยะยาว